เกษตรกรทั่วโลกกว่า 60% นะฮะไม่รู้ตัวเลยว่าพื้นดินที่ตัวเองกำลังเพาะปลูกด้วยปุ๋ยเคมีเนี่ยกำลังจะสูญเสียผลผลิตลงไปทุกวันนะฮะเนื่องจากปัญหาดินแข็งดินขาดแร่ธาตุดินขาดน้ำและดินขาดอากาศดินดีคือสารอาหารจุลินทรีย์นะฮะที่มีประจุช่วยคลายประจุบวกและประจุลบในดินทำให้ดินเนี่ยคลายตัวและอุ้มน้ำได้ดียิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะทดสอบทางกายภาพและทางเคมีให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการขุดดินตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับแข็งมากนะครับโดยปกติแล้วจะใส่ดินดี 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรแต่ในครั้งแรกเราแนะนำให้ใช้ 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะฮะจะทำให้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นครับทดสอบด้วยดิน 2 ก้อนนี้แล้วกันดูนะฮะนี่เราแช่น้ำเปล่านะแช่พร้อมกันผม test เบื้องต้นให้ดูก่อนประมาณ 10-20 วินะฮะผมปล่อยลงไปเลย เดี๋ยวรบกวนช่วยหยิบไปหน่อยครับ ดูฝั่งที่ใช้น้ำนะครับ ไม่ออกครับ อันนี้แต่ว่าเห็นไหมข้างในยังมีความแห้งอยู่เดี๋ยวดูฝั่งที่ดินดีนะฮะ อุ้ยออกง่ายมากเลยเห็นไหม อุ้ยนี่ครับนี่ครับจะเห็นว่าความชุ่มชื้นมันเข้าถึงข้างในแล้วเห็นไหมครับ อุ้ยออกง่ายมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแบ่งพื้นที่ตรงนี้ ว่าตรงนี้ลงน้ำเปล่าธรรมดานะฮะ กับตรงนี้จะลงดินดี จะเห็นว่าฟองทำปฏิกิริยากับดินฮะจะช่วยคลายประจุแล้วก็กำลังแทรกซึมเข้าไปในชั้นเนื้อดินทำให้ดินข้างล่างเนี่ยร่วนเนี่ยหลังจากเวลาผ่านไป 10-15 นาทีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามา test กันดูเดี๋ยววิธีการ test ของเราโดยการใช้ตัววัดค่าในดินฮะจะได้เห็นว่าส่วนที่ลึกที่สุดของดินเนี่ยที่เราสามารถนำมันไปถึงเนี่ยมันจะมีความชื้นเท่าไหร่เราไปดูฝั่งขวานะฮะฝั่งขวาของผมที่ไม่ได้ใช้ดินดีใช้แค่น้ำเปล่าชุบ 3-4 นะฮะประมาณกลางๆฝั่งนี้ที่เราแบ่งไว้ใช้ดินดีนะ ถ้าเราสังเกตที่หน้าดินเนี่ยเช่นดินเนี่ยโอเคอ่ะนี่นะครับ นี่ฮะ นี่นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ยังแข็งเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ยังแข็งเหมือนเดิมครับแต่ฝั่งนี้ร่วนแล้วฮะ ดูครับต่างกันนะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูความปลอดภัยของดินดีจริงๆนะเพราะว่าถ้าเป็นสารเคมีนี่ไม่มีใครกล้าทำงี้แน่นอนครับผม confirm เลยผมมั่นใจแน่นอนนี่น้ำเปล่านะครับ เราใส่ดินดีลงไปชึบ ใส่นิดนึงฮะ แต่จริงๆไม่ควรกินนะฮะแต่ว่าผมจะทำให้ดูว่าปลอดภัยออร์แกนิก 100% ครับมั่นใจได้เลย แน่นอนครับ 100% ครับ ดินดีนะครับคือนวัตกรรมธรรมชาติจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผลิตโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน ISO 17000 และเป็นโรงงานผู้ควบคุมสิ่งแวดล้อมดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้เลยว่าดินดีปลอดภัย 100% แน่นอนครับจากปกติขวดละ 990 บาทวันนี้โปรโมชั่นเหลือเพียง 690 บาทนะครับสำหรับใครที่ซื้อเยอะสามารถติดต่อมาทางเพจได้เลย